ครับสวัสดีครับ เบิร์ดสุคนนะครับ มื้อนี้นะครับ ได้พามาเที่ยวไปละทาง วัดด่านสันติธรรมนะครับ สิพามาเบิง นะครับ ห้อยพระบาทนะครับ คุณนะครับเป็นตะบันไดนะครับบันไดขึ้นไปสูงๆพุ่นเทิงโขดหิน นะครับเพิ่นนั่นเชิญห้อยพระบาทขึ้นไปด้านบนพุ่นนะครับ โอ้นะครับผู้เจ้ามา เที่ยวเลาะเบิง แป๊บนึงครับเดี๋ยวเพิ่นกำลังสอดออกมาหาเฮาแล้ว
ก็ได้ไต่นึงคือเดียวไม่บอก แม่ เอ็ดนั่นแหละเนาะ เอา เออใหญ่อยู่แล้วคุณ
เพิ่นลักก็เที่ยวที่จาก
โอ้ยผู้สวยเดี๋ยวมาลักไข่เอาค่ะ
ว่าสิพาเพิ่นไปพาใหญ่เพิ่นบอกว่าย่อมแล้ว ขาอ่อนแล้ว
สำหรับคลิปที่สองสาวผู้ไทยจะจบคลิปไปสั้นนี้เด้อค่ะ เดินดงลัดป่า สำหรับคลิปนี้ก็สาวผู้ไทยกับฝากกดไลค์กดแชร์เด้อ
ครับหลังจากทีมสาวผู้ไทยเพิ่น ว่าทีมนางรำเพิ่นมา เลาะเบิ่งแล้วเพิ่นกลับไปแล้วนะครับมันก็พายางเลาะเบิ่ง โอ้ตะโขดหิน แต่โขดหินแต่โขดหิน ครับที่มันสาวผู้ไทยวังยานะครับ เพิ่นมาฟ้อนบวงสรวงนะครับ พระ มหาจักรพรรดินะครับ ที่เพิ่นสร้างเสร็จแล้ว จัดงานบวงสรวงกันนะครับย่างขึ้นเบิ่งเฮา อู้ โอ้ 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 ขึ้นมาแล้ว เมื่อยย้อนอยู่ต้น เมื่อยย้อนอยู่เมื่อยย้อนอยู่ โอ้เลี้ยวลงไปเด้อ ห้องหวยพ่อคิมมิม โอ้ป่า น้ำติ่งน้ำน้ำน้ำอยู่ นี่แหละครับน้องห้อยพระบาทนะครับอยากลึบแล้วล่ะลึบแน่แล้วนะครับมาถือฝนห้ำมาโดดแล้วนะครับ ที่เพิ่นเฮ็ด เหล็กครอบไว้อยู่นี่นะครับเนาะ โอ้ขึ้นมาแล้วขึ้นยากบัดลงบัดเด้ ไป ลงไปดู โอ้ โถโถโถ ย่างไปได้อีกบ่เลย ไปบ่ได้เต้น ไปไม่ได้ตัวนี้ โอ้มีหอดคันเบ็ด ไอ้น้อมาใส่เบ็ดไว้นี่ โอ้ย่างมาทางนี้ก็เมื่อยคักพี่น้องเอ้ย เมื่อยเติบเมื่อยเติบ เนาะแต่โขดหินก้อน ใหญ่ๆสะโงสิงิวอยู่ อีกก้อนหนึ่ง โอ้ยสะพานยังงามตึง มาเฮากันนั่นเว้ย มา แล้วแล้ว แล้วแล้ว ครับคลิปนี้ก็เอาพ่อหอมปากหอมคอ นะครับพาเลาะหายางเที่ยวในป่า ในวัดนะครับ พอกันคลิปต่อไปพุ่นละพี่น้องนะครับแต่ว่าก่อนอื่นก็อย่าลืม กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กันเด้อทุกคนนะครับ แล้วครับพอกันคลิปต่อไป คลิปนี้ก็สวัสดีครับ